ตอนนี้นะครับอุทัยทิพย์ก็ได้ยึดเอาสถานที่แห่งนี้เป็นที่บันทึกเสียงให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกันแล้วนะครับ ที่นี่บรรยากาศร่มรื่นมาก ก็ห่างจากบ้านของอุทัยทิพย์ไปไม่กี่ร้อยเมตรนะครับ ก็จะเป็นสถานที่ที่โล่งหน่อยตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเวิ้งน้ำนะครับ เป็นน้ำปิงที่มาจากเขื่อนภูมิพลนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นสองสาย สายหนึ่งก็จะผ่านหน้าบ้านของอุทัยทิพย์ อีกสายหนึ่งก็จะข้ามไปอีกหมู่บ้านหนึ่งเป็นเกาะตรงนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับ วันนี้น้ำปล่อยมาเยอะมาก อ่า ดูสิครับ ตรงนี้จะลึกนะครับ น้ำปล่อยมาเยอะมาก ปกตินี่น้ำจะใสจนเห็นตัวปลา แต่ว่าช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่น้ำเพิ่งจะหมดจากช่วงน้ำป่านะครับ น้ำยังมีสีเหลืองขุ่นคลักอยู่ ตรงโน้นที่เราเห็นนั่นนะครับนะ ขึ้นไปอีกประมาณสักหลายกิโลเหมือนกันแล้วก็จะเป็นเขื่อนภูมิพลนะครับ ซึ่งอยู่บนยอดเขานู้น ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่มอบความสุขให้กับทุกคน ตอนนี้กำลังเตรียมตัวอยู่ครับว่าจะหาโต๊ะเก้าอี้มานั่งทำงานตรงนี้เลยดีไหม เพราะว่าร่มไม้ตรงนี้ก็เหมาะดีจริงๆครับ หลังจากที่บันทึกเสียงในรถแล้ว ก็นั่งทำงานข้างล่างนี้เลย แล้วก็อัพให้ทุกท่านได้ฟังเลยดีไหม อ่า ถ้าดีก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย อุทัยทิพย์ channel นะครับ เป็นช่องของทุกคน ใครอยากจะแสดงความคิดเห็นอยากจะแนะนำอะไร ส่งมาได้เลยนะครับ ยินดีและก็พร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขเพื่อความสุขของทุกคนครับ อุทัยทิพย์ channel อยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะทุกคนให้การสนับสนุนนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณมากๆ ความสุขที่ได้ของอุทัยทิพย์ก็คือความสุขของผู้ฟังทุกคนนั่นเอง วันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ